สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำเรื่องใหม่ๆใน Lightroom 6 หรือ Lightroom CC นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใช้เวอร์ชัน Creative Cloud หรือว่าซื้อเป็น Box นะครับ เรื่องแรกที่จะแนะนำวันนี้ก็คือเรื่องของ Panorama นะครับ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่า รูปชุดนี้เนี่ยเป็นรูป Panorama ที่ผมถ่าย ตอนไปทำงานนะครับ ก็ขออนุญาตปรับแต่งไว้เลยแล้วกันเพื่อประหยัดเวลานะครับ คือปรับแต่งโทนอะไรต่ออะไรเรียบร้อยละ ก็เป็นการถ่ายรูปต่อกันมานะครับ การถ่ายพาโนรามาเนี่ย พยายามถ่ายให้มีส่วนเหลื่อมกันระหว่างภาพเนี่ย ประมาณ 3-40% นะครับ เอาไว้เนี่ยจะเป็นการต่อพาโนรามาที่ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดคุณเหลื่อมกันนิดเดียว มันจะทำให้ต่อบางทีต่อไม่ติด หรือต่อแล้วมีปัญหานะครับ พยายามให้มีส่วนเหลื่อมอย่างที่บอกคือประมาณ 30% ถึง 40% ขึ้นไป แต่อย่าให้มากจนถึง 70-80% นะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ภาพมันต่อกันไม่เนียนนะครับ โอเค ปกติเนี่ยเราจะต้องโยนเข้าไปที่ Edit in นะครับ เข้าไป Merge to Panorama in Photoshop ใช่ไหม แต่ว่าสำหรับ Lightroom 6 นะครับ มันจะมีเมนูใหม่ขึ้นมาตอนคลิกขวาให้ Photo Merge นะครับ ไปที่ Panorama เลยปึ๊บนะครับ มันก็จะจัดการทำ Panorama ให้เราใน Lightroom เลยครับ เปิดหน้าต่างขึ้นมาอันนึงให้เราดู แล้วก็คำนวณเสร็จใช้ Auto Selection ไปก่อนนะครับ ก็ว่าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น Panorama เหมือนที่เราเคยเห็นใน Panorama ใน Photoshop เลย ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ แต่ว่า Option ตรงนี้อาจจะน้อยกว่าหน่อยนะครับ ก็เลือกเอาเลยครับ ถ้าเกิดไม่ Auto ก็เลือกเอาเลยว่าอยากให้มันเป็นแบบไหนแล้วเราชอบนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยไม่ spherical ก็ cylindrical นี่แหละ ถ้าเกิดเป็น Auto สามารถจะ spherical นะ แต่ผมว่า cylindrical มันดูน่าจะ work กว่าสำหรับรูปนี้นะ ผมก็เลือก cylindrical แล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้มัน crop ไปเลยนะครับ Auto crop เราสามารถคลิก Auto crop ได้เพื่อให้มัน crop อัตโนมัติ แต่ก็ถ้าเกิดบางคนบอกว่าอยากจะไปเติมท้องฟ้าหรือไปเติมน้ำหรือไปเติมส่วนต่างๆเนี่ยเอาเองใน Photoshop อีกทีหนึ่งก็โอเค การคลิก Auto Crop เนี่ยครับ ไม่มีผลกับไฟล์ต้นฉบับนะ คือไฟล์ที่ฉบับที่ออกไปเนี่ยจะเป็นนามสกุล DNG ซึ่งจะเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ด้วยแหละ ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมขอไม่ Auto Crop แล้วกัน สั่ง Merge เลยครับ แค่นี้เองไม่ต้องไป Photoshop ไม่ต้องไปโปรแกรมอื่น ใช้ Lightroom สร้างได้เลยนะครับ Lightroom ก็จะจัดการเอาค่าที่เราปรับแล้วเนี่ย ภาพที่เราปรับแล้วเนี่ย เอามาทำ Panorama ให้ใน Lightroom อัตโนมัติ แล้วก็ Lightroom 6 เนี่ยนะครับ จุดใหญ่ใจความของมันก็คือทำงานได้เร็วขึ้น พึ่งพา การ์ดจอมากขึ้นทำให้ CPU ไม่หน่วงมากเท่าแต่ก่อนนะครับ มันก็เลยทำงานได้เร็ว สำหรับเรื่อง Panorama เนี่ย ก็ความเร็วก็พอๆกับใน Photoshop เลย นะครับ ซึ่งโอเคมาก แล้วเราก็ไม่ต้องไปเปิด Photoshop อีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งจะกิน Resource เครื่องทำให้เครื่องหน่วง เปิด 2 โปรแกรม Lightroom ก็ทำงานใช้ได้ละกิน Resource ใช้ได้ ไปเปิด Photoshop ทำงานกิน Resource หนักเข้าไปอีก เป็น 2 โปรแกรมรวมกัน แต่สำหรับอันนี้ Lightroom ตัวเดียวเลยครับ รอแป๊บนึงนะครับ ไม่อยากตัดต่อ ก็ อีกสักครู่หนึ่งครับ มันก็จะจัดการ create panorama ให้เราขึ้นมาเลย ไหนดูซิ อย่างที่บอกนะครับ มันจะสร้างเป็นไฟล์ DNG ซึ่ง DNG เนี่ย มันคือ raw ไฟล์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็น raw ไฟล์ของ Adobe สร้างขึ้นมาเป็น raw ไฟล์กลางมาตรฐาน นี่ครับ เสร็จละ มันก็จะมาโผล่ขึ้นมาเป็นไฟล์ เห็นไหมครับ เป็นไฟล์ DNG นะครับ ข้อมูลครบ ทุกอย่างพร้อม นี่แน่ ต่อกันได้เนียนกริบนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ย เราจะเข้าไปปรับแต่งต่อก็ได้ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่า เฮ้ย อยากได้อีกหน่อยว่ะ นะครับ จะเข้าไปปรับแต่ง มันคือปรับแต่งมาให้แล้วตามค่าที่เราปรับนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปรับเพิ่มได้ นี่ใส่ เฉดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ดึง shadow อีกหน่อย ประมาณนี้ ท้องฟ้าเข้มอีกนิดไหม ดึงอีกนิดไหม นี่ครับ อยากทำอะไรก็ทำนะครับ อีกอันนึง new เอาเป็น ผมทำหนักๆไว้ก่อนจะได้เห็นชัดว่ามันทำแค่ไหนนะ คือจริงๆแล้วมันปรับได้เสมอใช่ไหมครับ Lightroom เอาให้มันใสๆหน่อย Clarity เพิ่มนิดนึง ไฮไลท์เด้งขึ้นมาหน่อยเอา Shadow ขึ้นมาอีกนิดนึง สดอีกหน่อยไหม นี่แน่ ฟ้าน้ำใส สีครามเลย โอเค แค่ไหนดี โอเค นี่คือการทำ Panorama ใน Lightroom ทำแบบนี้ครับง่ายๆ อยากจะไปเปิดรายละเอียดของ ต้นไม้ได้ นี่แน่ ทำได้ครับ ไม่มีปัญหา สำหรับเรื่องของ Panorama ใน Lightroom ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ จะ crop ก็ได้ ถ้าเกิดอยากจะ crop ก็ crop ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าเกิดเราไม่สั่ง auto crop จะมา crop ในนี้ใช่ไหมก็ทำได้ หรือถ้าเกิดจะสั่ง auto crop ไปแล้วก็ไม่มีปัญหาครับจบเลย เรียบร้อยครับ แค่นี้เองสะดวกง่ายดาย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ Panorama ใน Lightroom 6 ก็จบด้วยประการฉะนี้แหละครับ ง่ายดีไหมครับ โอเคเลยเนาะ ไว้เจอกันคราวหน้าจะพูดถึงเรื่อง HDR ใน Lightroom 6 ครับ สวัสดีครับ